นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ นับวันปริมาณรถยนต์บนท้องถนนมีมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการเกิดอุบัติเหตุ วันนี้เราจะจัดอันดับ 5 อุปกรณ์ความปลอดภัย ที่ผู้ซื้อรถยุคใหม่อยากให้มี ต้องบอกว่าการขับรถเดินทางไปมาทุกวันนี้ เต็มไปด้วยความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากมาย ทั้งปัจจัยเรื่องปริมาณรถยนต์ รถจักรยานยนต์ที่เพิ่มขึ้น รวมถึงวินัยการจราจรของผู้ใช้รถใช้ถนน และอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้อง วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 อุปกรณ์ความปลอดภัย ที่ผู้ซื้อรถยุคใหม่อยากให้มีบนรถคันโปรด 1. ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control เริ่มต้นที่อันดับแรกที่ผู้ซื้อรถอยากให้มีบนรถคันใหม่ของตนเองมากที่สุด คงเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากเจ้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Adaptive Cruise Control ไม่ก็มีชื่อต่างออกไปตามรถแต่ละยี่ห้อ ทว่าหลักการทำงานทุกอย่างเหมือนกันทุกประการ โดยระบบที่ว่านี้ถูกพัฒนาขึ้นจากระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบดั้งเดิม ซึ่งล็อกความเร็วคงที่ช่วยลดความเมื่อยล้าขณะเดินทางไกล ยามต้องเหยียบคันเร่งนานๆ แต่ในรถยุคใหม่นั้นได้มีการเพิ่มเซ็นเซอร์รวมถึงเรดาร์เพื่อใช้ประมวลผลระยะห่างจากรถคันหน้า วิธีใช้งานจริงไม่ซับซ้อนแต่อย่างใด แค่เลือกความเร็วที่ต้องการ จากนั้นตั้งระยะห่างจากรถคันหน้า เพียงเท่านั้นผู้ขับขี่ก็สบายใจควบคุมพวงมาลัยอย่างเดียว ปล่อยให้รถเร่งเครื่องหรือเบรกเองตามจังหวะการจราจร ทั้งนี้จะมีรถบางรุ่นที่ทำงานได้ตั้งแต่ความเร็ว 0 ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 2. ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ทุกวันนี้เวลาใครจะซื้อรถใหม่ โดยเฉพาะรถที่มีราคาเกิน 1 ล้านบาท ทุกคนมักจะนำโบรชัวร์มากางสเปคดูรายละเอียดกันเลยว่ามีอุปกรณ์ดีๆอะไรบ้าง หนึ่งในนั้นคืออุปกรณ์ที่คนยุคใหม่สนใจอยากให้มีไว้ใช้ก็คือ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ถามว่าทำไมคนยุคใหม่ถึงให้ความสนใจเจ้าเบรกฉุกเฉินออโต้ที่ว่านี้ ทั้งๆที่เมื่อก่อนคนส่วนใหญ่ไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยเท่าไหร่ ยังคงเน้นไปที่เรื่องรูปลักษณ์ความสวยงามตั้งแต่ภายนอกถึงภายใน อย่างไรก็ตามยุคสมัยใหม่ ผู้คนมีปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเลือกรถมากขึ้น สาเหตุสำคัญที่กล้าพูดก็มาจากความสามารถในการลดเลี่ยงอุบัติเหตุ ที่ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เป็นอุปกรณ์ป้องกันภัยอันดีเยี่ยม ผู้ขับขี่รวมถึงผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่น ได้รับประโยชน์จากระบบนี้กันทั่วหน้า เพราะเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นได้ในเสี้ยวพริบตา จนคนขับรถไม่สามารถตอบสนองได้ทัน แต่ทว่าระบบนี้ตัดสินใจเตือนและเบรกแทนคุณได้ทันที ซึ่งเลี่ยงอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น หรือถ้าชนก็ลดความรุนแรงไปได้มาก 3. ระบบแจ้งเตือนรถในมุมอับ อันดับ 3 ตกเป็นของระบบแจ้งเตือนรถในมุมอับ หรือ Blind Spot ที่มีการติดตั้งบนรถยนต์ราคาเกิน 1 ล้านบาท มาแล้วหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ ซึ่งบางคนที่ยังไม่เคยใช้ อาจคิดว่าระบบนี้ไม่มีความจำเป็นอะไร แต่ถ้าคุณลองขับรถที่มีระบบนี้อยู่ ความคิดคุณจะเปลี่ยนไปทันที หลักการทำงานของระบบแจ้งเตือนในรถมุมอับสุดแสนจะง่ายดาย เพียงแค่อาศัยเซ็นเซอร์บริเวณซุ้มล้อหลัง ทั้งซ้ายและขวา ส่งสัญญาณยิงไปกระทบกับรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ที่วิ่งอยู่ในมุมอับ จากนั้นระบบจะโชว์ไฟเตือนขึ้นที่กระจกมองข้าง หากผู้ขับขี่เปิดไฟเลี้ยวในทิศทางที่มีรถอยู่ในมุมอับ ระบบก็จะส่งเสียงเตือนทันที อย่างไรก็ตาม รถบางรุ่นไม่ได้มีเสียงเตือน ก็ให้ไปลองขับจริงดูก่อน 4. ระบบช่วยเหยียบเบรกอัตโนมัติ ปัจจุบันบริษัทรถยนต์ต่างพากันยัดอุปกรณ์จำนวนมากประเคนใส่รถรุ่นใหม่ โดยหนึ่งในนั้นก็มีระบบช่วยเหยียบเบรกอัตโนมัติหรือ Brake Hold Auto Hold ซึ่งมีคนถามว่ามันเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยด้วยหรือ ไม่ใช่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างที่เข้าใจ จริงๆ แล้วนั้น เจ้าระบบช่วยเหยียบเบรกนี้รับภาระทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบาย เพราะเมื่อผู้ที่ขับขี่กดปุ่มเปิดใช้งานระบบ เขาสามารถปล่อยเท้าออกจากเบรกยามที่รถหยุดนิ่งเข้าเกียร์ดีได้ทันที ซึ่งถ้าไม่มีระบบดังกล่าว ก็อาจจะมีบางครั้งที่ผู้ขับขี่ขยับตัว หรือเกิดลืมตัวว่าตนเองเข้าเกียร์ดี หรือปล่อยเบรกโดยที่ไม่รู้ตัว ตัวรถอาจไหลไปพุ่งชนคันหน้าก็ได้ ในแง่ความสะดวกสบายนั้น เบรกโฮสช่วยลดความเมื่อยล้าเวลาที่ต้องผจญภัยเข้าเมือง อันมีการจราจรติดขัด เพียงแค่ปล่อยเท้าออกจากเบรก จากนั้นก็นั่งชิลๆ รอรถคันหน้าเคลื่อนตัว แล้วกดคันเร่งเพียงแผ่วเบา รถก็จะพุ่งตัวออกไปตามปกติ โดยที่เราไม่ต้องคอยเหยียบเบรกค้างไว้ตลอดเวลา เมื่อขับรถรุ่นที่มีระบบนี้ 5. กล้องมองภาพรอบคัน Around View Camera มาถึงอันดับสุดท้ายของระบบรักษาความปลอดภัย ที่ผู้ใช้รถยุคใหม่อยากให้มี ได้แก่กล้องมองภาพรอบคัน ที่บางบริษัทเรียกชื่อต่างออกไปบ้าง แต่ยังคงอาศัยหลักการทำงานเหมือนกัน เพราะระบบนี้จะอาศัยภาพจากกล้องในมุมต่างๆรอบคัน อาทิเช่น ด้านหน้าที่ใต้กระจกมองข้างซ้ายขวา และบริเวณหลังรถ โดยระบบจะนำภาพจากทุกจุดที่เรากล่าวมาก่อนหน้านี้ เอามาประมวลผล แล้วโชว์ขึ้นที่จอกลางในห้องโดยสาร ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถขับรถถอยเข้าออกที่จอดได้สะดวกสบาย ด้วยภาพที่คมชัดก็ช่วยให้คนขับคาดคะเนระยะห่างตัวรถกับช่องจอดได้ง่าย แบบที่ไม่ต้องมีใครมาคอยโบกรถเลยครับ